สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ป้อมเนาะเหมือนจะฝันเห็นตาจันนะครับเด้อเหมือนตาจันสักอย่างนี้แหละเอาไปดูกันว่าฝันเห็นเกี่ยวกับอะไรเนาะ
อ๋อ ขอหวยลาวนั่งขอหวยลาว ใครขอหมอป่ะ หรือขอเอง
ขอเอง
ขอเองเลย แล้วก็ไม่ซื้อ แล้วก็ไม่ ฮะ แล้วก็ไม่มี เหยียบ <laughs> ว่าไง
เขาบอกว่าให้ใครซื้อไม่ซื้อ
ให้อ๋อให้เจบนไม่ซื้อใช่ไหม บอกอ๋อ รู้แล้วบอกเจบนแต่เจบนไม่ซื้อ อ๋อเข้าใจ เลยโกรธเขาไม่ซื้อให้ ตัวเองไม่มีตังค์ ไม่มีว่าแล้วไม่มีตังค์ซื้อ งวดที่จะออกแต่ไม่มีตังค์ซื้อ นี่ครับหน่วยเรามิน่านอนแต่วันเมื่อคืนปกติจะ อยู่ถึง2 ทุ่ม <laughs> จะลุ้นหวยถึง2 ทุ่ม เอาวันนี้ได้อะไรวันนี้หวยอะไร วันนี้ฮานอยป่ะ ไปกลับ
ไปจุดธูปไปจุด
อะไรอีกโอ้เห็นลอตเตอรี่มาอะไรอีกแล้วนี่
ลาวเมื่อวาน
นะครับรอรุ้นเลข ปิงปองกับลูกหลานตาจันนะครับนี่ลูกหลานแท้ๆนะครับนี่ หลานแท้ๆครับ อาจารย์ป้อมรู้สึกอะไรไม่รู้นะวันนี้ พาน้องแอปมาจับลูกปิงปองนะครับเด้อ วันนี้นะครับจะมารุ้นเลข ปิงปอง ครับอาจารย์ป้อมแปลกๆนะวันนี้นะแปลกแต่เช้าเลยนะ บอกให้น้องแอปนะครับ มาจับลูกปิงปองหน่อย วันนี้จะได้อะไร น้องแอปชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สติชาจำปา
นามสกุลนี้ใครใช้อยู่
อ้อ
นามสกุลใคร
คุณหนู
<laughs> คุณหนู อ่ะมารอลุ้นเลข ปิงปองกับหลานตาเซนะครับเด้อ เฮ้ยหลานตาจันโอ้ยหลานตาจันหลานตาจัน ไอ้จันป้อมแปลกๆนี่เนาะ อะไรแปลกๆแต่เช้าเลย มันจะมีเซนส์อะไรหรือเปล่าจะให้น้องแอปมาจับวันนี้ เอา อธิษฐานดีๆนะวันนี้จะได้เลข เด็ดจากหลานตาจันนะครับเด้อ จันป้อมไปฝันอะไรสักอย่างนี่นะวะ เลยให้ พนมมือครับพนมมือ กราบกราบตามอาจารย์4 ครั้งนะอาจารย์ป้อมจะกราบ4 ครั้งนะ4 ครั้ง4 ครั้ง อันเห็นไหมมีคนลุ้นเยอะเลยครับนี่มีคนลุ้นด้วยเยอะมาก เอาละมีเซนอะไรสักอย่างนะตื่นเช้ามาเรียกเรามาดูเลยว่าวันนี้จะให้หลานตาจันจับ ลูกปิงปองให้ ลุ้นลุ้นลุ้น เอาละ ตัวนี้กำลังขอพรอยู่นะครับเด้อ เป็นคาถาใครอยากลอกเลียนแบบก็ลอกเลียนแบบได้นะครับเด้อ คาถาของอาจารย์ป้อม อ้าวสาธุสาธุสาธุเด้อครับงวดนี้ขอให้มาเลยครับหลักกิโลคักๆครับ18 60 50 27มาได้อครับเด้องวดนี้ ถ้าจับได้
ตึ๊กมองเห็นไหม
ในหลักกิโล เอามาลุ้นกับร้านตาจันทร์นะครับ อาจารย์ป้อมมีเส้นนะครับ แต่เช้าเลยเรียกเรามา ให้พาน้องแอปร้านตาจันทร์มาจับลูกปิงปอง เอาฝา เดี๋ยวไปหา เอาจับก่อนลูกหนึ่งลูกมา เดี๋ยวมาแล้วลูกแรก9อะไร9เอา9 9 9เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่เอายืนขึ้นลูก เอา5 9 5เอา อีกตัวหนึ่ง0 0 0 0 0นั่น0 0ติดจริงๆนะงวดนี้เนาะ950เอาสองตัวลูกสองตัว950นั่นฝามาแล้วฝามาแล้ว ตายานยามาแล้ว ถูกก็เลขอาจารย์ป้อมแล้วเอา50ครับติด0มาอีกแล้วงวดนี้เอาอีกสองตัวลูก สองตัว เน้นๆ0 0 7เอาอย่าบอกนะมี0อีก ถ้ามาศูนย์เนี่ยติดเลขดังเลยนะครับ สี่เอานะครับเป็น สี่
ถูกเลขดังอีก
ถูกเลขดังอีก
ถูกดังอีก
ถูกเลขดังอีกแล้วครับ
ของเอฟจริงๆเลยตัวนี้
เอา74เลขดังเลขดัง อ่ะ
พ่อเหมือนที่น้องพูดเลย
เออ
74แอป
แน่นแล้ว
บอก74มาเลยลูก โอ้โห
ชอบ74
จานป้อม
747
มานะ74 75 50เอา
เออดีใจได้เต้นเลย
ดีใจดีใจ
เยอะ
ห้าเอาเดี๋ยวนะ50นั่นเห็นไหมบอกแล้วว่าจะต้องมีตั้งหลักกิโล นี่นะ50 9 50แล้วก็74นะ ร้านตาจันร้านมีอะไรไม่รู้เนาะจานป้อมไปเรียกเรามาแต่เช้าเลยให้ น้องแอปมาจับลูกปิงปองให้ดู มี อะไรสักอย่างนี่เนาะ เอาลุ้นกันเด็กนี้เราต้องลุ้น มาหลักกิโลนี่มีเฮนะครับนี่ติดหลักกิโลมาตัวหนึ่ง50นะ โอเคขอบคุณครับอาจารย์ป้อม อะไรเป็นแนวทางนะครับเรื่องวันนี้ถ้ามาเอ้าเดี๋ยวเราไปจดไว้บนกระดาน
อะไรนั่น
950 74เอ้าไปจดหน่อย เอาตัวเองจะเอาอีกแล้วเอาลองนี่เอาลอง ก่อนลองหน่อย
ตะแตกมั้ง
<laughs>
ตั้งเขาได้เจ้า
หนึ่ง เอาใหม่
15ป่ะ
เหม็นเว้ยเหม็นจุก
ห้า
ห้าโอ้ย15จริงๆ
ไม่อยากพูด
ยัง พูดตัวไหนออกตัวนั้นเลยเนาะเอ๊ะปากกายสิทธิ์นี่
15
8 0เฮ้ย0 0จริงๆเลยโอ้ย150เอาเฮ้ย
รู้เลยอะไรไหม
มี เว้ยอันลำสักห้าใบด้วย50นี่ฮะ
ลูกก็จกได้50
อ๋อ เบบ3ถูกเอา3อะไรเอาครับรอดู ฮึบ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 วนละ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 0 0อะไร 6โอ้เลขแปลกนี่ ไม่เข้าใครเขาเลยเป็น36 3แต่ว่า มี50มีแล้วครับของอาจารย์ป้อมก็150โอ้เอ้า เนี่ยตรงกันตรงกันตรงกันแอปอ้าว มีอะไรสักอย่างนะสองคนนี้เราต้องมีเส้นด้วยร่วมกันนี่เนาะเอ้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอให้ฮะ ถูก50 50